ไม่ว่าคุณจะได้เรียนฝั่งใหญ่หรือฝั่งวทอเนี่ยทุกคนมีความสามารถเก่งเท่ากันเอาเรื่องสังคมปื้มว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าทั้งสองฝั่งมันก็มีเด็กรวมๆกันอยู่ ทั้งมจพเนี่ยเรียนยากคือ ก็มีพี่หลาย ๆ คนพูดฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนอยู่กับปื้มอีกแล้วนะครับ วันนี้ปื้มจะมาอธิบายความแตกต่างระหว่างฝั่งใหญ่กับฝั่งวทอนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง แต่ก่อนที่ปื้มจะไปอธิบายครับปื้มอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่ก่อนว่า ไม่ว่าคุณจะได้เรียนฝั่งใหญ่หรือฝั่งวทอเนี่ยทุกคนมีความสามารถเก่งเท่ากันเนาะเพราะว่าทุกคนใช้ความสามารถความรู้ในการสอบเข้ามาเรียนที่นี่ ทุกคนก็คือคนเก่งเหมือนกัน ถ้าทุกคนรับทราบแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวปื้มจะบอกเปอร์เซ็นต์ของเด็กที่เรียนของแต่ละฝั่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นค่าประมาณเนาะจะไม่ใช่ค่าเป๊ะๆก็คือถ้าเป็นฝั่งใหญ่อะครับก็จะมีเด็กในอยู่ที่ 40%ครับ เด็กมปลาย 40%แล้วก็เด็กปวชนอก 20%ครับ ฝั่งวทอครับ เด็กปวชนอกจะอยู่ที่ 50%และเด็กในกับเด็กมปลายครับอยู่ที่ 25%ตึกที่ใช้เรียนนะครับก็จะแยกกันเลยอยู่คนละฝั่งเลย แล้วความแตกต่างในการเรียนครับก็คือฝั่งใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นเรียนทฤษฎีมากกว่า เน้นปฏิบัติ คือพวกวิชาแลบอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เรียนน้อยกว่า ส่วนฝั่งวทอครับเขาก็จะได้เรียนพวกปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีแลบก็จะเยอะกว่า ความต่างในการสอบใช่ไหม อันนี้ปื้มไม่แน่ใจว่าเป็นทุกวิชาหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นที่ปื้มเคยเจอมาคือวิชา drawing วิชา drawing คือวิชาเขียนแบบครับ ก็คือของปื้มเวลาสอบอ่ะก็จะได้เขียนแบบเขียนวาดรูปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นฝั่งใหญ่อ่ะเขาจะได้เป็นข้อกามั้ง ใช่ น่าจะได้เป็นข้อกาเท่าที่ปื้มเคยได้ยินมา จุดเหมือนก็คือทุกคนจะได้เรียนวิชาพื้นฐานเหมือนกันครับ จุดต่างก็คือฝั่งใหญ่จะเรียนทฤษฎีฝั่งวทอเรียนปฏิบัติเนาะ ส่วนเรื่องอาจารย์ในการสอนใช่ไหมปื้มว่าอันนี้มันเป็นเคส by เคสอะก็คืออาจารย์แต่ละคนเขาแบบไม่เหมือนกัน อย่างของปื้มก็มีนะคือแบบอาจารย์ที่เข้าใจเด็กกับไม่เข้าใจเด็กอะปื้มว่าฝั่งใหญ่ก็น่าจะมีเหมือนกัน แล้วเรื่องสังคมปื้มว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าทั้งสองฝั่งมันก็มีเด็กรวมๆกันอยู่ สังคมก็น่าจะคล้ายๆกัน เออปื้มโชคดีมากที่แบบสังคมรอบข้างปื้มเป็นสังคมที่แบบไม่ได้กดขี่ใครอะทุกคนแบบเสมอภาคกันหมด สรุปโดยรวมครับปื้มว่ามันไม่ได้มีใครเรียนยากเรียนง่ายไปกว่าใคร เพราะว่าในแต่ละคณะหรือแขนงที่ทุกคนเลือกเข้าไปเรียนนะครับ มันมีความยากง่ายอยู่ในนั้นแล้วปื้มก็เลยแบบ ไม่อยากที่จะไป ชี้ว่าแบบของใครง่ายกว่าของใครยากกว่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอะเรียนยากหรือเรียนง่ายงั้นปื้มว่าให้ ทั้งมจพเนี่ยเรียนยากคือ ก็มีพี่หลาย ๆ คนพูดนะก็คือมจพคือเข้าง่ายแต่กว่าจะออกออกยากหรือไม่ก็ออกอีกทีก็คือโดน retire เลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับปื้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย